วิธีการกินอาหารอย่างปลอดภัย วิธีการกินอาหารอย่างปลอดภัย
อืม
ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะ
กลัวโควิดไหม
ไม่กลัวค่ะ
สั่งอะไรต่อนะ
ข้าวมันไก่ทอด
ทำไมอ่ะ
ก็มันอร่อย แล้วก็อย่าดื้อ วันนี้ใจนี้
ข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่ทอดค่ะ
สั่งอะไรนะ
ข้าวมันไก่ต้ม
เท่าไหร่
ก็สี่สิบห้าบาท
เหรอ กินหมดไหม อะไรนะ
จะไปซื้อมาม่าเกาหลี
เท่าไหร่
ไม่รู้
จะไปกินแข่งกับใคร
ก็กินเลย
เมื่อกี้ไปสั่งอะไร
ไปสั่งข้าวมันไก่
ไก่อะไร
ไก่บ้านไง
ไม่ใช่ไก่ทอดเหรอ
อืมไม่กินแล้ว คำแรกที่เรา บ้านเรียกเทในช่องอยู่ในในเฟซ เป็นยอเฮ
งับ
โอ้เนาะ กินมั่งดี เช็ดไขมันก่อน มานะคะ โดนัทก็มาค่ะ
แล้วไงต่อ
ก็ เริ่มก็เอาเก้าอี้มาเลยเดี๋ยวแม่นั่งกินข้าว เข้าไป จับหลอดไว้เนาะ มันมานั่งฝั่งนี้ดิ แต่แม่นั่งเลย เฟรนช์ฟราย จะเอาอันนั้นมา
ไม่กินกันเลย เอาเนี่ยจ้าหน่อยเหรอเอาไว้รับดีหรอ เอาเลยมั้งหรอ มีสองร้อยยี่สิบดี สุดยอด
เปิดออดาทูยังไง
เล่นอ๋อ
อืม
ไม่เลยได้วิหรอ
จะพูดโดนัทเลย
งับ
เราก็มา
เลิก ไอแกใน
มาหรอ
ไปคือทุกไก่อะ
หืม
มือก็กะกันเลย
อิ่มแล้วเหรอ
อืมบ้าอ้อ
มามันอ๋อ
น้อยอะ
เลยว่า
เราจะกินคำสุดท้าย
จะได้ซาวมะพร้าวค่ะ ร้านไหน
หลอดเต้นเนาะ
ปลาเลยบ้าน
เอาไปแล้วเหรอ เมื่อกี้กินไปสองจานแล้วนะ
บ้านน้องไม่หรอ เออ เออเออจะได้คิวที่ห้า หมอแฮหมอหมอแฮหกโมง หมอแฮดีบ้างเนี่ย
เสร็จแล้วเราจะไปโรบินสันต่อ
เออเออ
ช่วงต่อไปครับ ง่าย
เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม
การน้องทับเลยอ่ะ น้องทับเลยอ่ะ ฮะ